ครับผมสวัสดีครับ ผมมงคลศรีบุญครับ ในนามของตัวแทนบริษัทดับเบิลไนน์เอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับ วันนี้เรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับได้มีเกียรติและโอกาสได้เข้ามาร่วม ดูแลเรื่องโครงการบ้านดีบ้านดี มีสุขนะครับของครอบครัวอสมนะครับ อันนี้เป็น เป็นช่วงนำร่องนะครับสิบหลังแรกนะครับ โดยความร่วมมือของกลุ่ม บริษัทบีกริมนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านประธานอสมด้วยนะครับท่านท่านจำรัดนะครับ แล้วก็ทางชมรมสิบสี่ตุลานะครับซึ่งซึ่งก็คือพี่พีนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่อาชีพรับจ้างไม่ใช่อะไรต่างๆเขาอยู่หมู่บ้านนะครับให้เขามีความ อยู่ดีมีสุข ซึ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งอสมนั้นเป็นด่านหน้านะครับของ อาสาของกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับที่มาช่วยสังคมไทยนะครับ ให้ปลอดปราศจากโรคภัยนะครับโดยเฉพาะ โควิด สิบเก้า ล่าสุดนี้นะครับทีมอสมเนี่ย ในทั่วประเทศเนี่ยได้มีแรงผลักดัน สร้างเรื่องของสุขภาพให้มีความ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับลดลดเรื่องของการใน ในทั่วประเทศเนี่ยได้มีแรงผลักดัน สร้างเรื่องของสุขภาพให้มีความ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับลดลดเรื่องของการตายนะครับลดเรื่องของการเจ็บป่วยการเข้าโรงพยาบาลได้เป็นอย่างดีนะครับ ครับ ผมก็ประมาณนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับ ผม ในนามตัวแทนของฝ่าย Engineering ของบริษัท Double Nine Engineering นะครับ วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เข้าที่ได้มีส่วนร่วมในงานพิธีเปิดตัว โครงการบ้านอยู่ดีมีสุขครอบครัวอสมนะครับ โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านประธานฮาลานลิงนะครับ จาก บริษัทบีกิมจำกัดมหาชนนะครับ ครับผมก็โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการดีๆ เพื่อเป็นสวัสดิการให้กับอสม เพราะว่าทางอสมเนี่ยทำงานเพื่อประโยชน์ ส่วนรวมมากมายนะครับ ก็จะเป็น สวัสดิการ ในการช่วยเพื่อให้ให้กับสมาชิกของของอสมเนี่ยได้มี โอกาสมีมีบ้านแล้วก็มีการสร้างรายได้โดยการปลูกพืชสมุนไพรนะครับครับผมผมก็ ในนามฝ่าย Engineering เนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการ ออกแบบ แล้วก็ผลักดันเพื่อให้แบบมันออกมาครับผมสำหรับ สำหรับโครงการนี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณทีมงานน้องที่เป็นสถาปนิกที่ ได้ออกไอเดียแล้วก็ได้ทำแบบเพื่อให้แบบออกมาสวยงาม นะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำทีมงานเข้ามานะครับ ผมต้องขอบคุณทีมงานแล้วก็ น้องสถาปนิกนะครับ ในการช่วยออกแบบคอนเซปต์เพื่อให้บ้านออกมาดูสวยงามแล้วก็ดูเหมาะสมกับ กับพื้นที่นะครับ ครับผมยังไงขอตอนนี้ขอแนะนำทีมงานครับ น้องโจเป็นสถาปนิกครับ ถ้าไม่มีน้องโจจะไม่มีแบบออกมานะครับ
สวัสดีครับผมโจครับเป็นสถาปนิกของ Double Nine ครับ ก็สำหรับการออกแบบโครงการบ้านอสม หนึ่งล้านหลังทั่วประเทศไทยเนี่ย เราเน้นที่ มีความคิดที่จะสร้างบ้านให้พี่น้องอสมที่ได้เสียสละ ให้กับ พี่น้องคนไทยมาในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ แล้วเราก็ คิดที่ว่าทั้งหมดที่ได้ทำการออกแบบกันไว้เนี่ยมีทั้งหมดห้าแบบห้าหลังนะฮะ ซึ่งแต่ละแบบแต่ละหลังเนี่ยก็จะเหมาะสมกับพื้นที่ของบ้านพี่ๆน้องๆอสมเนี่ย แล้วแต่ขอบเขตที่ดินของแต่ละท่านว่าจะใช้บ้านหลังไหนและความชอบส่วนตัวนะครับบ้านทั้งหมดเนี่ย จะมีพื้นที่โดยประมาณเนี่ยสี่สิบแปดตารางเมตร นะครับก็จะมีสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขก พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับ เพียงพอสำหรับ ครอบครัวออกแบบตามบัตเจตที่เราได้รับงบประมาณมาจาก คุณฮาราลิงนะครับที่ ที่พี่น้องอสมของเราเนี่ยสามารถที่จะ ผ่อนกับธนาคารได้โดยไม่มีความเดือดร้อนนะครับก็ประมาณนี้ครับ
ทั้งหมดทั้งหมดมีออกแบบไว้กี่หลัง
ทั้งหมดห้าหลังฮะ
ห้าหลัง
ห้าแบบสร้าง
แล้วมันแตกต่างกันยังไงกับห้าหลัง
ก็มันจะมีบ้านทรงยาวทรงลึกทรงกว้าง ให้มัน
อืม อืม
ขอบเขตที่ดีแตกต่างกันไปฮะ ครับ
เลยทำให้โครงการนี้สามารถเริ่มโครงการได้
อืม เมื่อโควิดมานะครับ ทั้งโลกนะชื่นชมประเทศไทยนะ ที่ควบคุมโรคได้แล้วก็ถามผมไปผมไปไหนก็ ถามตลอดนะครับ ผมว่าว่าเหตุผลคืออสม ผู้อาสาสมัครมวลชนนะครับ ที่ก็ช่วย ทั้งประเทศนะครับ ทุกหมู่บ้าน ว่าให้คนรักษาสุขภาพให้ดีนะครับเพราะนั้นก็ชื่นชมท่านประธานนะครับที่ก็สำเร็จในด้านนั้นณวันนี้เมื่อเมื่อเมื่อเดลต้าโควิดมาแล้วก็ก็ดูแลยากนะครับแต่นี้ก็เห็นว่ามันก็น้อยลงแล้วผมก็ฉีดยานะครับแต่นี้ ผมคิดว่าก็ต้องทุกคนที่มีฐานะก็ต้องมีใจกุศล นะครับแล้วก็โดยเฉพาะเราต้องตอบแทนบุญคุณคนที่ อาสาสมัครเพื่อช่วยคนในสังคมนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่ออาจารย์ธีรพล ก็มาคุยกับผมนะแล้วก็พาท่านประธานอสมมาด้วยนะครับเล่าให้ฟังเรื่องโครงการนะว่า เราอยากสร้างรายได้ให้คนในหมู่บ้านทั่วประเทศ แล้วก็อยากจะให้แล้วก็เราเคยสัมภาษณ์ ผู้อาสาสมัครนะครับ ว่าเขาขาดอะไรเขาต้องการอะไร ก็ สรุปว่าเขาต้องการบ้าน โอเคท่านั้น คุณธีรพลจากท่านท่านประธานนะจำรัดนะครับ ก็คิดเก่งๆนะคิดว่าโอเค ถ้าเราสร้างบ้านให้ ต้องมีรายได้เพื่อจะผ่อนส่ง ดังนั้นก็ปลูกต้น คือสมุนไพรและเอารายได้จากการนั้นเพื่อผ่อนบ้านฉะนั้นธนาคารก็มีทางที่จะปล่อยเงินกู้ เพราะว่า เขามีเป้านะหนึ่งล้านหลังทั้งประเทศ อันนี้ดียังไงครับ สร้างงานให้หมู่บ้านต่างๆ อันที่สองก็ถ้าทำแบบหลานหลังจริงนะฮะสร้างอาชีพกับคนที่ สร้างบ้าน แล้วเงิน สักครึ่งหนึ่งหรือมากกว่าครึ่งหนึ่งของเงิน มันหมุนเวียนในหมู่บ้านนั้น ฉะนั้นก็ช่วยรัฐบาลให้รัฐบาลไม่ต้องสนับสนุนทุกคนทุกเดือนนะครับ ก็ให้ผมคิดว่ายังไงก็เอกชนเราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ อย่าคิดว่าเราก็ต้องอาศัยรัฐบาลตลอดเพื่อเราเจอปัญหานะครับ ให้เราดูว่าเราก็ช่วยตัวเองได้ไหม สร้างอาชีพยังไงนะก็สร้างรายได้ยังไงในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ ในแง่ของบีกริม ก็ยินดีสนับสนุนนะครับ เพราะว่าต้องมีความริเริ่มนะครับ ถ้ายังไม่เห็นผล คนอาจจะยังไม่ปล่อยกู้นะครับ แล้วก็ยินดีสนับสนุนต่อนะครับแต่ก็ เหตุผลความหมายนะของโครงการนี้คือสร้างรายได้ให้หมู่บ้าน สร้างที่อยู่อาศัยให้อสม สร้างอาชีพเพิ่มขึ้นให้เขา ให้เขามีรายได้เข้ามานะครับ ให้เศรษฐกิจทั้งประเทศ ก็เจริญไปได้ดีขึ้นนะครับ ถ้าเป็นล้านหลังนะครับ ก็ห้าแสนล้านบาทนะครับ ที่ก็เราก็มีเยอะๆนะครับ ประมาณหมื่นห้าพันล้าน ห้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านล้านเหรียญ เพราะนั้นผมก็ขอชื่นชมนะคนที่คิดโครงการนี้ชื่นชมผู้อาสาสมัคร แล้วก็ท่านประธานที่ผมท่านประธานนะว่าโอ้โหเราบีกริม บริหารไม่กี่พันคน ก็ไม่ใช่ง่ายที่สุดในโลก แต่ทำยังไงที่ บริหารแปดแสนหนึ่งล้านคนนะครับเราให้ทุกคนก็มีใจใจเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะสอนในมหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับ ให้คนที่อยากทำธุรกิจให้เรียนรู้ว่าบริหารองค์กรอย่างไง เพราะนั้นผมยังมีประโยชน์หลายอย่าง ในแง่ของบีกริมนะครับสิบปีที่ผ่านมาเราพยายาม ผลักดัน อาชีวะแบบ วิชาชีพแบบทวิภาคีแบบที่เขาทำที่ยุโรปที่เยอรมันที่สวิสที่ ออสเตรียนะครับ ถ้าคุณไปที่สวิสนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่จบอุดมศึกษาเขาจบวิชาชีพ แล้วก็เขาเป็นชั้นกลางของประเทศ นะครับอุดมศึกษาก็ อาจจะยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะนั้น ผมคิดว่าถ้าเราสร้างอาชีพได้ให้คน มีรายได้เข้ามา มีบ้านอยู่อาศัย เงินหมุนเวียนในหมู่บ้านต่างๆครับผมว่าประเทศยังไงก็อยู่ได้ดี อันนี้ก็เหตุผล
ค่ะ คุณลิงมองว่าโครงการบ้านล้านหลังนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของชาติบ้างไหมคะ แล้วก็มันจะส่งผลกับเศรษฐกิจโดยภาพรวมของประเทศบ้างไหม
อันนี้ก็ห้าแสนล้านนะครับถ้า ถ้าถ้าหนึ่งล้านหลังนะห้าแสนล้านบาทหมายความว่าห้าแสนล้านบาทนี้อยู่ในประเทศเพราะว่า สิ่งที่คนใช้ในการปลูกบ้านนะครับหนึ่งก็งานแค่นั้นอยู่ในประเทศอยู่แล้วแต่หวังว่าเป็นคนไทยนะ ไม่ใช่คน <laughs> ต่างชาติที่เราเอามานะครับคนไทยที่ทำ แล้วก็ สิ่งก่อสร้างก็ผลิตในเมืองไทย ก็หมายความว่าบริษัทที่ผลิต เหล็ก ผลิตปูน ก็จ้างคนไทยเพราะนั้นคนไทยมีรายได้มากขึ้น แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ดีนะครับเขามองว่าอนาคตเป็นอนาคตที่ดี ถ้าเศรษฐกิจเจริญอยากให้เศรษฐกิจเจริญคนต้องมีความมั่นใจในอนาคต ถ้าเขาไม่มีความมั่นใจนะครับเขาก็กลัวไม่ไปไหน ทีนี้เรื่องกลัวเรื่องโควิดก็ คิดว่าเยอะเกินไป นะครับ เพราะนั้นถ้าไม่กลัวถ้าคิดว่าอนาคตดีนะคนก็รวยทำงานเอารายได้เข้ามาในประเทศสร้างงานในประเทศ นะครับแล้วก็ทีนี้เราก็ต้องช่วยก็ต้องหาทางช่วยนะ
ค่ะ
ไม่นั้นเราก็มีปัญหามาตลอด
ในฐานะที่คุณ ริกนี่เป็น หนึ่งในยี่สิบเจ้าสัวที่ได้ พูดคุยกับท่านนายกประยุทธ์นะคะ โครงการบ้านอสมนี้จะเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมหรือทำความดีร่วมกับโครงการของประเทศไหมคะ
อันนี้ผมคิดว่าอันนี้เป็นโครงการที่ควรจะอยู่ในนั้นแน่นอนนะครับ แต่โครงการที่ปีกริมทำก่อนนี้ก็เราก็มีหมู่บ้านปีกริม เราก็มีวัดปีกริม แล้วก็มี โรงเรียนปีกริม ที่สระแก้วนะครับเพราะนั้นเขาพยายามให้เป็น ช่วยเขาให้เป็นหมู่บ้านตัวอย่าง ให้คนที่จบโรงเรียนอยู่ในพื้นที่ โรงเรียนเราก็พัฒนาให้ให้คนรู้เรื่องดิจิทัลก็เยอะนะครับให้เข้าใจโลกปัจจุบันนะครับให้เขา ให้เขามีสายโทรศัพท์สายบรอดแบนด์ที่นั่นนะครับไม่ต้องไปไหนก็อยู่ในหมู่บ้านนั้นถ้านั้นหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเจริญ เขาก็ต้องดูว่าถ้าคุณไปที่ ที่สวิสนะครับก็เป็นประเทศที่ทุกหมู่บ้านก็เจริญหมด เยอรมันทุกหมู่บ้านก็เจริญหมดนะครับ เพราะนั้นอันนี้เราก็อยากให้เมืองไทยก็เป็นอย่างนี้ครับผมเจริญทุกที่ไปไหนก็คนก็มีความสุขก็เจริญแล้วก็มีรายได้พอสมควร
มองว่า key success ของโครงการบ้านล้านหลังเนี่ยน่าจะอยู่ที่ตรงไหนคะ
<laughs> อ่า success ก็อยู่ที่ไหนครับ success ก็
เพราะว่า
คนที่จะอยู่ เขาต้องสร้างรายได้
สวัสดีครับผมชื่อวิสันติหอมงามครับเป็นอสมหมู่สิบสองนะครับตำบลหนองไม้แก่นนะครับอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้รู้สึกดีใจมากนะครับที่มีโอกาสนะครับได้ เป็นบ้านหลังแรกของอสมนะครับในจำนวนหนึ่งล้านหลังนะครับซึ่งผมนะครับก็ไม่เคยคิดมาก่อนนะครับว่าจะมีโครงการดีๆแบบนี้นะครับของอสมนะครับแล้วก็ถ้าลำพังตัวเองนะครับจะเก็บเงินห้าแสนนะครับสำหรับปลูกบ้านทีเดียวเลยเนี่ยมันก็ ใช้เวลาพอสมควรอยู่นะครับแต่ก็ตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางอสมนะครับมีโครงการดีๆอย่างนี้มานะครับผมก็ สมัครไปนะครับแล้วก็ได้รับการคัดเลือกนะครับให้เป็น บ้านหลังแรกนะครับของประเทศนะครับแล้วก็ มีความ ภูมิใจนะครับแล้วก็ดีใจนะครับที่ เรานะครับจะ ซึ่งจะไปปลูกบ้านเอง ทีเดียวหาเงินห้าแสนมาปลูกบ้านเองเนี่ยมันก็ใช้เวลานานครับ
โอเคครับอ่าแล้วมีความรู้สึกยังไงครับในเรื่องของอ่างานออกแบบกับทีมสถาปนิก นะครับโดยบริษัทดับเบิลไนน์ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการนี้นะครับเป็นผู้ออกแบบมันนะครับอยากจะให้ทางเจ้าของบ้านคนแรกของของประเทศไทยนะครับในหนึ่งล้านหลังเนี่ย มีความรู้สึกและมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมครับในเชิงด้านสถาปนิก
ครับสำหรับแบบบ้านทั้งห้าแบบนะครับที่ทางสถาปนิกออกมาให้เลือกนะครับก็สวยแล้วก็เหมาะสมทุกรูปแบบนะครับแล้วก็แต่ว่าที่ชอบที่สุดคือแบบที่ห้านะครับเป็น จะดูแล้วจะ แต่ที่จริงแล้วพื้นที่จะเท่ากันทุกทุกหลังนะครับสี่สิบแปดตารางเมตรแต่ที่พื้นในพื้นที่ของผมเนี่ยผมชอบแบบที่ห้าครับเป็นแบบที่สวยแล้วก็ ถูก ถูก อะไรอะไรฮวงจุ้ยนะครับเข้ากับเจ้าของบ้านนะครับผมก็เลยเลือกแบบที่ห้านะครับแล้วก็แบบที่ออกมานี่ก็ เหมาะสมแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าดูจากแบบแล้วก็ ดีทุกอย่างครับ ก็อยากจะขอขอบคุณนะครับทีมสถาปนิกนะครับที่ ออกแบบ บ้านทั้งห้าแบบนะครับมาให้กับอสมนะครับได้มีโอกาสได้เลือกนะครับ
ครับ
นะครับ
ครับผมในส่วนในนามของทีมงานดับเบิลไนน์ที่ดูแลในส่วนฝ่ายวิศวกรรม นะครับก็ยินดีรับฟังนะครับอขอให้อสมทุกท่านที่ มีได้อนุมัตินะครับได้รับการอนุมัติก็สามารถนะครับแก้ไขหรือ อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ layout ต่างๆการย้ายห้องต่างๆครับสามารถ request มาได้นะครับจากทีมงานนะครับจาก Double Nine Engineering นะครับสามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องฝากให้ทางคุณพี่ไปแนะนำต่อๆกันด้วยนะครับหากมีการอยากเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ
ครับสำหรับอสมท่านใดนะครับที่ ดูแบบบ้านแล้วทั้งห้าแบบนะครับ ยังไม่ถูกใจนะครับ อยากจะเอาอยากจะปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้ก็สามารถที่จะคุยกับสถาปนิกได้นะครับ อยากจะเพิ่มห้องครัว อยากจะไว้ตรงฝั่งไหน หรือว่าอยากจะเพิ่มบันได หรือว่าอยากจะทำบ้าน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รูปทรงตรงไหนนะครับ ก็สามารถที่จะ คุยแลกเปลี่ยนความคิดกับสถาปนิกทีมงานก่อสร้างได้เลยครับ
ครับขอบคุณคุณพี่มากครับพี่ครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ